เอกสารในการยื่นวีซ่าท่องเที่ยวมีอะไรบ้างอืม
เอกสารส่วนตัวของเราหมดเลยก็
ค่ะ
มี
สวัสดีค่ะพี่เอ็ม
สวัสดีครับเฟเฟ
วันนี้อยากมาคุยอัยากมาเม้าท์มอยเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวออสเตรเลียค่ะ
สวัสดีคร บ เริ่มเลย
เอกสารในการยื่นวีซ่าท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง
ก็วีซ่าท่องเที่ยวเอกสารเตรียมไม่ค่อยเยอะเหมือนวีซ่านักเรียนอะเนาะง่ายๆก็เป็นเอกสารส่วนตัวของเราหมดเลยก็
อ๋อ ค่ะ
มี Passport บัตรประชาชนทะเบียนบ้านกรณีที่เราทำงานก็ขอหนังสือรับรองการทำงานจากทางบริษัทแล้วก็บวกกับจดหมายลางาน
อืม อืม
ช่วง period ที่เราจะมาท่องเที่ยวมันก็จะดูแน่นขึ้นว่าเรามาเที่ยวจริงๆนะเที่ยวแล้วเราจะกลับกรณีที่แบบว่าเป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยไม่ได้ทำงานก็ต้องใช้ในส่วนของหนังสือจดทะเบียนของ
อืม อืม
บริษัทนะเนาะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากให้เพิ่มเติมก็คือในส่วนของเอกสารการเสียภาษีประจำปีเพื่อให้ดูว่าธุรกิจเราดำเนินกิจการจริงๆนะถึงแม้มันจะกำไรน้อยนิดอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็โชว์ให้สถานทูตดูว่าเราดำเนินกิจการจริงๆไม่ได้จดทะเบียนทิ้งไว้เฉยๆอะไรเงี้ย
กรณีว่างงานนะคะแต่อยากมาเที่ยวอะไรเงี้ย
ว่างงานอยากมาเที่ยวเหรอ
โอ้ก็คืออยากมาเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วกลับไปอะไรเงี้ยพอดีมันหมดไฟอะไรอย่างงี้ไงแนะนำอะไรยังไง
<laughs> อ่า ถ้าว่างงานแต่ถ้าไม่ได้ว่างงานนานจนเกินไปแบบว่า gap เป็นปีอะไรเงี้ย
อ่า อืม
4 5 6 เดือนมันก็ยัง make sense ในการที่จะมาเที่ยวอยู่ว่า
อืม
เราอยากมาพักผ่อนเป็นช่วงเบรกจากการทำงานอะไรเงี้ย
อื
แต่อันนี้มันก็จะเพิ่มในส่วนของหลักฐานทางการเงินอะเนาะเพื่อว่า
ม อ่า
เราสามารถที่จะสปอนเซอร์ตัวเองช่วงที่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไหมอย่างเงี้ยครับมันทำได้
อืม ในส่วนหลักฐานทางการเงินคือจะใช้ statement ประมาณเท่าไหร่นะคะ
statement ปกติแล้วอะครับแนะนำว่าสัก300,000ขึ้น
อ่าโอเค
จะ ได้พอดีพอดี
อืม
ก็ใช้เป็นตัวส่วนของหนังสือรับรองฐานะทางการเงินนะครับ รับรองยอดเงินคงเหลือปัจจุบันแล้วก็แปลงค่าเงินเป็น
อ่า
AUD ของเราไม่ใช้เป็นแบงก์การันตี
เป็นแบงก์การันตี อ๋อจะบอกทุกคนว่าวีซ่าท่องเที่ยวนะคะมาครั้งหนึ่งอยู่ได้ไม่เกิน3 เดือน
อืมใช่
อยู่เกินก็ไม่ได้นะคะ
เกินไม่ได้ก็เป็น overstay ไปอย่างเงี้ย
ทำงานก็ไม่ได้
ทำงานไม่ได้
อ่าก็คือเรียนได้
เรียนได้ไม่เกิน3 เดือน
ไม่เกิน 3 เดือนอืม
อืมแต่ถามว่าถ้าคนไหนมาแล้วแบบ มา สนใจเรียนใช่ไหมสมมติว่ามา take course ไปแล้วประมาณ4 week แล้วอุ้ยเปลี่ยนใจอุ้ยอยากจะเรียนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็สามารถเปลี่ยนเป็นวีซ่านักเรียนได้นะ
อ
อืมืแต่ทีเนี้ยมันจะยากจะง่ายมันก็ขึ้นอยู่กับทางสถานทูตแล้วก็ตอนที่เรากรอกขอวีซ่าไปอะครับมันจะมีวัตถุประสงค์อยู่ว่าเราจะมาเที่ยวหรือเราจะมาเรียน
ม อืม อืม
แต่ถ้าเราวางแผนว่าโอเค เราอยากจะมาเรียนไปด้วยมาเที่ยวไปด้วยเราต้องชี้แจงเหตุผลตั้งแต่แรกเลยว่าเราจะเรียนด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยอ่ะ
อืม
เราต้องแนบเอกสารจากทางโรงเรียนที่เราจะไปเรียนเพิ่มเติมเข้าไปว่าเราจะมาเรียนที่นี่นะ4 week 5 week อะไรเงี้ย
อืม
อันเนี้ยกรณีนี้มันก็จะง่ายสำหรับการที่ว่าอนาคตเราชอบเราอยากจะเรียนต่ออะไรเงี้ยเราสามารถจะเขียนจดหมายชี้แจงกับสถานทูตได้ว่าโอเคหลังจากฉันมาเรียนแล้วสนใจจะเรียนต่อนะอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะง่ายในการพิจารณาการต่อวีซ่าแต่ถ้าอยู่ๆแบบเรา
อ่า อืม อืม
เลือกวัตถุประสงค์มาแค่มาเที่ยวอย่างเดียวแล้วอยู่เรามาเปลี่ยนเป็นนักเรียนเงี้ยครับบางเคสสถานทูตดึงอีตัวใบ
อืม
arrival card นะครับมาดู
อื
ว่าวัตถุประสงค์ที่เรา
ม
เลือกแต่แรกอะเลือกว่าอะไร
อ๋อ
ถ้าเลือกแต่ท่องเที่ยวแล้วเขาก็จะบอกว่าแย้งกลับมาว่าแล้วทำไมถึงอยากจะมาเรียนเธอบอกว่าเธอจะมาเที่ยวเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้นวีซ่าอะไรก็ตามให้ตรงกับวัตถุประสงค์ของเรา
ใช่วัตถุประสงค์ของเราจริงๆ
ท่องเที่ยวคือมาเที่ยวจะยื่นวีซ่านักเรียนก็คือเป็นวีซ่านักเรียนเพื่อมาเรียนพี่เอมีอะไรฝากเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวอะไรจุดอะไรที่ยากที่สุดสำหรับคนไทย
เที่ยวก็คือเที่ยว อืม จุดที่ยากที่สุดสำหรับคนไทยก็คือในส่วนมากแล้วคนไทยก็จะมีปัญหาในส่วนของการขอหนังสือรับรองการทำงานกับจดหมายลาจากทางบริษัทเพราะบางที่บางบริษัทเขาอะไม่ได้ออกหนังสือ
อืม อ่า อืม อ
ลางานให้เราอะไรเงี้ยบางทีเขาก็คิดว่าเราจะลาออก
ืม อ่า
อ่ะเขาก็ไม่ออกให้
อ
นั่นแหละมันืก็จะขาดหลักฐานที่เราไปชี้แจงกับสถานทูตว่าโอเคฉันอะมาเที่ยวจริงๆแล้วฉันกลับแน่นอนอะไรเงี้ย
ม อืม
กับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาส่วนมากก็คือ ในส่วนของเรื่อง ไอ้หนังสือรับรองฐานะทางการเงินอ่ะเนาะพวกแบงก์การันตีอย่างเงี้ยคนไทยส่วนมากคือชอบเอาเงินเป็นก้อนข้าว
อืมอืม อ่า
บางทีเขาอะไม่มีเงินเก็บอาจจะไม่ถึงแต่เอาเงินไปก้อนข้าวถามว่าสถานทูตเช็คได้ไหมเช็คได้นะครับ
อืม อ๋อเหรอ
สถานทูตเขามี authorize ในการเช็ค bank statement ย้อนหลังของเราได้
อืม
เขาจะมีเจ้าหน้าที่ประจำสถานทูตที่มี authorize ในการส่งที่แบงค์ให้
อ๋อเหรอคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าง่ายเอาเงินเข้ายอดเดียวตุ้ม
อืม ข้าวตุ้ม
อ้าว
สถานทูตเช็คได้
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นถ้าเช็คจะต้องอธิบายแหล่งที่มาของเงินละ
อืม <laughs> ใช่พอเช็คปุ๊บเขาจะบอกว่าสมมติว่าเอาเข้าไป200,000เขาถามว่าก้อน200,000เนี่ยเอาเงินมาจากไหน
อืม
ขอหลักฐานหน่อยว่า แหล่งที่มารายได้ของ200,000เนี่ยมาจากไหนเราก็ต้องหาเอกสารไปอธิบายเขาให้ได้ว่า200,000อาจจะเป็นการขายทองขายบ้านขายรถขายอะไรเงี้ยเราต้องมีเอกสารแนบให้เขาว่าโอเคมาจากการขายทองนะอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ว่าไปยืมมาเนี่ยไม่ได้
อ่า ถ้าอยากแนะนำ ก็ลองมาท่องเที่ยวดูก่อน
ใช่ก็ถ้าแบบว่า เราทำงานเป็นหลักเป็นแหล่ง
อ่า
การงานมั่นคง
อืม
พร้อมทางด้านในส่วนของการเงินก็ลองมาเที่ยวก่อนก็ได้ครับลองมาเที่ยวดูก่อน
อ่า อ่า อันนี้มีคำถามเลยปิ๊งขึ้นมาว่าเธอคือจริงๆอ่ะเราอยากมาเรียนที่นี่แหละแต่เราอาจจะยื่นวีซ่าครั้งแรกเพื่อมาเที่ยวดูก่อน
อืมอืม อ่า
แล้วกลับไปไทยแล้วยื่นมาเป็นวีซ่านักเรียนอันนี้จะ make sense กว่าไหมหรือว่ายังไง
ก็ได้ก็คือเหมือนว่าพอมาแล้วอะไรเงี้ยครับชอบเมืองชอบประเทศแล้ว
อ่า
คืออยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาเรียนอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ได้หรือถ้า
อ่า
เรา plan ว่าเราจะมาเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะมาเที่ยวดูก่อน
ค่ะ อื
ก็อย่างที่แนะนำไปว่าอาจจะลงเรียนไปสัก4
ม
week 6 week
อืม
แล้วตอนที่เรายื่นวีซ่าเราก็เขียนประกอบในส่วนของ itinerary ของเราอะค่ะว่า
อืม
เราจะมาเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนั่นแล้ววันเนี้ยเราจะไปเรียน
อ
อะไรเงี้ยื คือมันสามารถทำได้เหมือนกันแล้วพอเราเรียนไปเสร็จแล้วเราคิดว่าเราต้องการพัฒนาทักษะภาษาเพิ่มเติมอันเนี้ยสามารถเปลี่ยนวีซ่าเรียนที่นี่ได้เลย
ม อ๋อ อ
อืมื
ม
แต่อย่าลืมว่าถ้าเราเปลี่ยนวีซ่านักเรียนที่นี่ตัววีซ่าหลักของเราคือวีซ่าท่องเที่ยว
อืม
ยังยึดกฎเดิมนะว่าเราทำงานไม่ได้
อ่า
อ่าตอนที่เราเปลี่ยนวีซ่านักเรียนใช่ไหมเราจะได้เป็น Bridging A Bridging A ก็ยึดเงื่อนไขตามวีซ่าหลักที่เราถือแต่แรก
อืม
ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวก็ยังทำงานไม่ได้เหมือนกันเช่นเดิม
อืม
เราก็ต้องอยู่ที่เนี่ยโดยการที่เราไม่ได้ทำงานจนกว่าวีซ่าเราจะออก
อ๋อจนกว่าวีซ่านักเรียนจะอนุมัติอ่าโอเคจะ
จะออกจะอนุมัติ
grant นะคะที่ทุกคนรออยู่อ่า
ใช่ ใช่จะต้องทราบเงื่อนไขด้วยไม่ใช่ว่าอุ้ยเปลี่ยนเสร็จแล้วทำงานได้อะไรเงี้ยจะต้องระวังเงื่อนไขตรงนี้ด้วย
อืม อ่ะโอเคหลักๆทาง Advanced Study Abroad รับช่วยยื่นวีซ่าท่องเที่ยวได้ไหม
รับครับตอนนี้รับ
อ่ายังมีเวลาว่างอยู่เหรอคะ
เป็นเคส เคส by เคสที่แบบว่าโอเค
อ่า
เราดูแล้วประเมินแล้วอ่ะมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะผ่านไงครับเราก็จะรับนะเคสไหนว่าเราดูแล้วประเมินแล้วอ่ะอาจจะขาดหลักฐานทางด้านการงานการเงินเก็บเงินสักพักหนึ่งนะทำงานไปสักพักหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยค่อยกลับมายื่นอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 พิจารณาตัวเองก่อนเนาะว่าจะยื่นวีซ่าอะไรยังไงท่องเที่ยวมันก็ง่ายจริงแหละแต่เราอ่ะมีหลักฐานมีข้อมูลเพียงพอในการยื่นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวประเทศออสเตรเลียนะคะชวนมาเที่ยวบ้านของฉัน
อืม อืมใช่ ใช่ อืม <laughs> ขอบคุณครับพี่เป้สวัสดีคร
เออ <laughs> วันนี้ขอบคุณพี่เอ็มมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบัาย
บ ฝากน้องๆนะครับที่มีข้อสงสัยหรือว่าสนใจอยากปรึกษากับทาง Advanced Study Abroad นะครับก็สามารถติดตามทางเพจได้เลยนะครับก็เป็นเพจทาง Facebook ก็คือชื่อ Advanced Study Abroad นะครับหรือว่าจะทักมาปรึกษาพี่ๆมีคำถามสงสัยอะไรเงี้ยครับก็สามารถทักมาได้ที่ LINE Official นะครับก็คือเป็นมีตัว at นำหน้านะครับแล้วก็ AUS แล้วก็ OZ ครับผมทักมาสอบถามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนของทางพี่หรือไม่หรือยังไม่เป็นหรือมีคำถามนี้ครับทางเรายินดีตอบคำถามทุกคำถามครับ
ซิดนีย์
ขอบคุณครับ